เกิดอะไรขึ้น กอล์ฟ เบญจพล โอดหนีโควิดแต่ต้องแอดมิด นักร้องเสียงดีกอล์ฟ เบญจพล เชยอรุณที่ก่อนหน้านี้ มีประเด็นทำแฟนคลับฮือฮาหนักมาก กับการขึ้นเตียงศัลยกรมครั้งแรกในชีวิตเพื่อเพิ่มความหล่อ ให้มีความมั่นใจมากขึ้นในเวลาเข้าฉากละคร เนื่องจากที่ผ่านมาเล่นบทอะไรแสดงความสามารถ ตีบทแตกหมด แต่สิ่งที่หลายคนโฟกัสกลับเป็น จมูก ล่าสุด เขาได้เผยถึงอาการป่วยของเขาเองที่ทำเอาต้องแอดมิดกันเลยทีเดียว โดยเผยว่าโอย ไม่ไหวจะเคลียร์ชาร์ปหนีโควิดดันมาเจองูสวัด อยู่บ้านเก็บเนื้อเก็บตัวสุดฤทธิ์ แล้ว แล้ว แล้วพี่มาทางไหนอะครับพีทวัดจ๋า ชาฟงูสวัด ครบเซ็ต แสบร้อน คัน เจ็บเนื้อตัว สะดุ้งเหมือนเข็มทิ่ม แถมด้วยเสียวแปลบบ และปวดกล้ามเนื้อชาร์ปจัดเต็มดุจบุฟเฟ่นานาชาติแวบพียูไอคาชาฟงเงิน